สวัสดีค่ะ พบกับครูรักง่ายๆสไตล์ครูรักเรียนเกษตรกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ครูรักจะมาสอนเรื่องการทำการตอนกิ่งมะนาว เริ่มต้นจากการนำขุยมะพร้าวนะคะ มาแช่น้ำจ้า แช่สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้ขุยเนี่ยรู้สึกมีความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อลดการให้น้ำประหยัดนะคะ เห็นกันง่ายๆเลยจ้ะดูขุยมะพร้าวนะคะ ต้องละเอียดนิดนึง และอีกอย่างก็คือถุงค่ะขนาดห้าคูณแปดนะคะ เชือกจ้า มีดพร้อม นะคะ มีดตัวนี้เอาไว้สำหรับในการตอนกิ่ง โอเค เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อเราขุยมะพร้าวแช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ได้ปริมาณที่พอเหมาะแล้ว เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ยังไงก็ได้นะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหม เสร็จแล้วทำไงต่อเอ่ย เราก็มียางหนึ่งเส้นนะคะ แล้วเราก็มัดนะคะ เสร็จเลย ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ อย่างนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปพบกับครูรักการตอนขั้นที่สองต่อไปเลยได้เลย สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาพบกับครูรัก เรียนเกษตรง่ายๆ สไตล์ครูรักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นขั้นตอนขั้นที่สองเรามาเรียนรู้เรื่องการตอนมะนาวกันจ้า เมื่อสักครู่ที่ครูรักได้บอกเกริ่นไปแล้วครูรักทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องเตรียมกิ่งพันธุ์ก่อน คัดเลือกกิ่งเมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์นะคะครูรักพูดผิดขออนุญาตด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็คัดเลือกกิ่งพันธุ์เรียบร้อยแล้ว ต้องใช้กิ่งขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่แก่จนเกินไป ไม่อ่อนจนเกินไป เอาให้พอดีๆนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วเด็ดใบออกค่ะ บริเวณที่เราจะทำการตอนนะคะ ให้มีระหว่าง ข้อตาทั้งสองข้อนะคะ แล้วก็คว้านกิ่งกันลงไปเลยนะคะ คว้านให้ถึงแค่ กิ่งพันธุ์ห้ามคว้านขาดนะคะ ให้เลยตากิ่งขึ้นมาอีกหนึ่งข้อนะคะ เพื่อให้รากเขาเกิดได้ เพราะรากที่จะเกิดได้นั้นเกิดจากตรงข้อกิ่งนะคะ เอาละเสร็จแล้วค่ะครูรักจะมา ทำให้ดูนะ นี่นะคะลอกกิ่งแล้วนะ ถ้าไม่ออกให้ตัดเพิ่มนะคะ มาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้ถ้าเราเป็นเด็กเกินให้ผู้ใหญ่ช่วยนะคะ ระวังมีดบาดมือด้วยนะลูก ดูนะ เห็นไหมคะว่าเราเห็นเยื่อบุแล้วนะคะ เสร็จแล้ว กรีดออกนะคะ อืม อย่าให้เลยตรงที่เราคว้านเอาไว้นะคะลูก ขึ้นไปนิดนึงนะคะ อย่าให้กินเนื้อของกิ่งมะนาวมากจนเกินไประวังด้วย อย่าดัดเกินนะคะ กิ่งมะนาวจะหักได้นะลูกนะ เดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะ ที่รัก อืม โอเคใกล้เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้ายังมีเหลืออยู่อย่างนี้ต้องเก็บให้หมดนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนื้อเยื่อของเขาจะติดขึ้นมาได้นะลูกนะอ่ะเสร็จแล้วครูรักเสร็จแล้วต่อไปก็เตรียมขั้นตอนเลยค่ะ อันนี้คือขุยมะพร้าวที่เราเตรียมมาแล้วกรีดเลยค่ะ กรีดตรงกลางเลยนะลูก อ่า เสร็จแล้ว บีบน้ำออกนิดนึงนะคะ บีบน้ำออกนิดนึงนะคะฟิว แล้วก็ ฉีกออกอย่างนี้ แต่ห้ามฉีกเกินนะคะ ไม่งั้นขาดนะถุง เสร็จแล้วห่อเลยลูก ห่อเลยนะคะ ให้เขาอยู่ระหว่างขุยมะพร้าวกับขุยมะพร้าว ห้ามมีถุงปนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมัดจ้า มัดนะคะ ง่ายไหมคะ มัดให้แน่นนะลูกนะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณสามสิบวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกสามสิบวันเนี่ย เขาจะออกรากหรือเปล่า บ๊ายบาย